สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับเรา MaUdom Style Channel นะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ผาหมออีแดงนะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัด ศรีสะเกษนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวนะนี่ สวยงาม เดี๋ยวเราไปดู แผนที่ก่อน มีตรงไหนให้ดูบ้าง อืมเนี่ย จุดที่เราจะไปก็คือตรงนี้นะ จุดชมวิวผาหมออีแดง แล้วก็ไปถ่ายรูปกับป้ายแล้วก็ไปดู ภาพแกะสลักนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพา ไปชม จุดชมวิวของผาหมออีแดงนะซึ่งอยู่ทางโน้นตรงนะ อยู่ตรงปลายทางโน้นนะเดี๋ยวเราจะเดินไปนะซึ่งเรามาจอดรถ ตรงกลางพอดี ทางโน้นจะเป็นจุดชมวิวแล้วก็ จะเป็น มันจะมีที่จุดชมอยู่ หลายจุดนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะพาไปชมทีละจุดเดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวก่อนนะ บริเวณผาหมออีแดงนะก็จะมี สัตว์ก็คืออย่างเช่นลิงนะฮะก็คือทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าห้ามให้อาหารลิงนะเพราะว่าจะ เกิดความเคยชินแล้วก็ สกปรกด้วยนะลิงเอาไปกินแล้วก็จะ กระจายกระจายตามพื้นที่อุทยานนะฝั่งทางนู้นที่เรามองเห็นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเองนะครับก็คือ ประเทศกัมพูชา นะ โอ้บรรยากาศดีครับท่านผู้ชม เสียวๆ นี่นะป้าย ผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะ นี่ซึ่งเป็นข้อพิพาทระหว่าง ประเทศเพื่อนบ้านของเรากัมพูชากับประเทศไทยนะ ซึ่งทางขึ้นก็จะอยู่ทางประเทศไทยส่วนปลาตัวปราสาท จะอยู่ในส่วนของประเทศกัมพูชานะซึ่งตอนนี้ปิด เราเข้าไปไม่ได้ นะฮะ นี่ จุดชมวิวอุทยานแห่งชาติผาหมอยแดง อืม ไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบริเวณจุดชมวิวของเขานะ ว้าว โอ้มีถ้ำด้วย ถ้ำน้อยนี่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ภาพจำลองนะฮะ เป็น อันนี้จำลองของเขาพระวิหารซึ่ง ซึ่งเราขึ้นไปไม่ได้นะ นี่ นี่ในส่วนของตัวปราสาทจะเป็น คือ นี่ฮะ ในส่วนในตัวปราสาทมันจะอยู่ในฝั่งของกัมพูชา ส่วนของเราจะอยู่ข้างตรงนู้นนู่นเห็นไหม เขาจำลองให้ดูนะฮะ เนี่ย เนี่ย อย่างเช่นบนปราสาทเนี่ย แต่เราขึ้นไปไม่ได้แล้ว อย่างเมื่อก่อนเนี่ย เคยมาตอนเด็กๆ ตอนมาทัศนทัศนศึกษา ก็ขึ้นไปได้ปกติ แต่ตอนนี้ ขึ้นไม่ได้แล้ว นู่นฮะ ก็ดูเดี๋ยวให้ดูภาพจำลองไป นี่ ก็หวนคิดถึงวันเก่าๆนะ สมัยเป็นเด็กที่ได้มาเที่ยวตอนนี้ก็เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีทางเดินที่ที่ดีขนาดนี้นะฮะ ที่จอดรถก็ไม่ดียังเป็นแต่ <coughs> แดงๆอยู่เลย ถนนแดงๆอยู่เลยนะเนี่ย อืม สวย ได้ดูแค่นี้ก็เอา อืม ก็ไม่ได้มา นี่ก็สักประมาณ สิบกว่าปี ยี่สิบปีแล้วนะ ที่ไม่ได้มาเขาพระวิหารนะ ตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะเนี่ย หลังจากที่เราได้ชมภาพจำลองของเมืองเขาพระวิหาร โอ้เหนื่อย หายใจไม่ทันนะ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดถัดไปนะ นี่ เดินริมผาไปเรื่อยนะ ก็จะมีจุดให้ชมอีกหลายจุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปไปชมจุดถัดไป โอ้เหนื่อย โอ้หนทางอีกยาวไกลครับนู่น เดินขึ้นไปเรื่อยมองในกล้องอาจจะเป็นแบบทางแบบไม่ชันมากนะ แต่พอมาเดินจริงนะ โอ้ ไม่ชันอะแต่ว่ามันเดินขึ้นเขาไง มันก็เลยแบบ จะเหนื่อยไปจุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกจุดหนึ่งครับ อืม อีกจุดหนึ่งอืมก็จะมีบริการถ่ายรูปด้วยนะนี่อ๋อไปทุกท่าน เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่ง จุดถัดไปก็จะเป็นพระพุทธรูปนูนนะฮะ แกะสลักข้างหินนะฮะ ผามอยแดงนะนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งจุดชมวิว อีกหนึ่งจุดของผามอยแดงนะฮะนี่ที่เป็น แท่งหินแล้วก็เขียนชื่อผามอยแดงเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดู
ที่หนูอยากทำให้เธอ
โอ้ นี่ สวยงามนะฮะ โอ้ เออเป็นจุดถ่ายรูป ได้อย่างดีเลยนะเนี่ยอู้ชมวิวได้ด้วย โอ้ ทางลงก็ ค่อนข้างที่จะ ลึกอยู่นิดนึงนะฮะนี่ ไปครับ เอาให้ครบจุดนะฮะข้างล่างมันก็จะเป็นภาพสลักนูนพระพุทธรูปสมัยก่อนนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปชม นี่ ก็ เดินช้าๆนะฮะระวังตัวนะฮะก็ บันไดก็ค่อนข้างชันนิดนึงนะ นี่ อ่าเดินเบาๆไป โอ้ แต่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีเลยทีเดียว โอ้และแล้วเราก็มาถึงนะครับภาพสลักนูนแต่ทีนี้ เขาปิดไว้นะเนี่ยเขาล็อกไว้ เขาให้ดูเขาปกติก็คือว่าเราจะเดินลงไปถึงนู่นได้เลยนะ แต่ทีนี้เขา นะเดี๋ยวพาส่องให้ดูใกล้ๆ เขาไม่เข้าไปดูนะเขาให้ดูได้แค่นี้มีอยู่สามรูปนะซึ่ง ก็โอเคครับได้เท่านี้แหละฮะ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นกลับไปชม ชุดใหม่กัน จุดชมวิวใหม่กันไปนี่ นี่นะฮะ ต้องมาดูปราสาทนะครับนี่นี่ต้องใช้กล้องส่องดูปราสาทอย่างเมื่อก่อนนะตอนเด็กก็คือจะขึ้นไปถึงนู่นได้เลย แต่ทุกวันนี้ โอ้ต้อง แต่ทุกวันนี้ต้องใช้กล้องส่องดู <laughs> โอ้เป็นของ ประเทศเพื่อนบ้านเราหมดแล้วนะนู่นปราสาทอยู่ทางนู่นนะ อืม โอเคครับก็เสร็จสิ้นภารกิจในการเยี่ยมชมผามอยแดงแล้วก็ไปส่องกล้องดูเขาพระวิหารนะเรียบร้อยอันนี้ก็จะเดินทางกลับไป บ้านเกิดไม่ใช่บ้านเกิดกลับบ้านแล้วนะ แค่แวะมาเยี่ยมชมเฉยนะนี่อันนี้จะเป็นแบบ ลวดหนามที่เขากั้นไม่ให้ประชาชนเดินข้ามไปเป็นฝั่งบ้านพักของ ท่านทหารเขานะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วขอบพระคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่องMaUdomนะฮะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย